Member Get Member ชวนเพื่อนรักเรียน รับทุนไม่จำกัดพิเศษสำหรับนักเรียน JIA เพียงชวนเพื่อนใหม่มาสมัครเรียนวันนี้ เลือกรับสิทธิพิเศษทันที ทุนสนับสนุนการศึกษาไม่จำกัด แนะนำเพื่อนเรียนหนึ่งคอร์สได้หนึ่งแต้ม สะสมครบ สิบ คะแนน รับทุนการศึกษาทันที หนึ่งพัน บาท หรือเลือกรับคอร์สเรียนคณิตศาสตร์มูลค่า สองพัน บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เคาน์เตอร์สถาบันกวดวิชา JIA ทุกสาขา สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเจี๋ยโชว์เคสจะมาขอแสดงความยินดีกับเด็กเจี๋ยคนเก่งที่ผ่านการสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กันค่ะ นายนิพจันหอม แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวณัฐรินทร์ นินรัตน์ แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายพานพงศ์จิรสุทัศน์ แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายกิตินันท์ ลีธนาพร แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายสิริพงษ์ ตันตนรัตน์ แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวภัคพร ตรียวรางพันธ์ แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายภาสกร วันทวิน แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวมนทิรา จันเจริญชัย แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวสอนวณี อริยนพรัตน์ แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายณัฐพล แก่นไร คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นางสาวทักษอร สุริยการ คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล นางสาวภัทรินี บุญญาพิสมภาร คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล นายทิติชัย วงศิริอำนวย คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล นางสาวสิริพัฒน์ แช่มสนิท คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล นายวศินทร์ เนตรสุวรรณ คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล นายสิริพงษ์ อภิสิทธิเวช คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล นางสาวพรพิมล อุปการ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล นางสาวณัชชา เบญจพลากร คณะทันตแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล นายพงศิริ เกตมุต คณะทันตแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล นายกิติพล ลีลาคุณากร คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายสุรชาติ ลี้ประเสริฐ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายสัตวัฒน์ จิรปาน คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นางสาวดี ลีคุณแสน คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายสุภกุลเจียรนัย คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นางสาววลินดาล่าดี คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นางสาวนันทิดา ปัทมานุสรณ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร นางสาวสิรินภาปกเกต คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร นายณัฐพลยิ่งดำนุ่น คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร นางสาวเพชรรัตน์ กิตินุสรณ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นางสาวการธิดาปานสารี คณะสัตวศาสตร์ และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ พักเบรกกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีน้องๆอีกหลายคนเลยค่ะ กลับมาพบกับรายการเจี๋ยโชว์เคสกันต่อค่ะ เรามาแสดงความยินดีกับเด็กเจี๋ยคนเก่งที่ผ่านการสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กันต่อค่ะ นางสาวรัติมาเหลืองวัฒนากิจ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวสภารัตน์ วณิชธัญญาทรัพย์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวณัฐณัฐ สุโคสิทธิ์ คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวอภิญญาบุญรัตนาคม คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นายบดินทร์เทพปริยพล คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายปณิพานคุรุเสถียร คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายอรรถพลองค์วิสิทธิ์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายสุรเสก เด่นปรีชาวงศ์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นายกอบบุญ พุยแสงจันทร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นายอัควิทย์ ตั้งสุวรรณเจริญ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นางสาวพัชรา พสุพงศ์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นายพันลบสมรภูมิ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นายปรีชาคล่องแคล่ว คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นางสาวศิรประภา ปรีนแคน คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายสุเมทัศน์ สาวิชโก คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นายธีรพลเสริมพิบูลชัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร นางสาวทันกมล ปัญญาอุด คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายจักรพันธ์ ธำรงอาจริยกุล คณะศึกษาและพัฒนาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นางสาวฉันพิชา ธราธรพิสุทธิ์กุล นางสาววิลาสินี ปกเกต นางสาวอรนิต พุทธิศรี นางสาวพนิตา จารุวัฒนมงคล นายอลุต ณ ลำเลียง นายสรรเสริญวัฒนพานิช คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นางสาวสุภาพิษ ประสิทธิเมธ คณะแพทยศาสตร์ รามาธิบดี นางสาวสุภาพร ติยสถาพร คณะแพทยศาสตร์ วชิระพยาบาล นางสาวอภิญญา พงษ์วนัทบดี คณะแพทยศาสตร์ รามาธิบดี นางสาวคุณัญญาคล้ายคลึง คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล นายวิศวพล เก่งกิติพัฒน์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายนันทกร ภาวสุทธิกุล คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร นายพนิษฐ์ตั้งบรรเจิดสุข คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายกรกฎศรีอนุวัฒน์พงศ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วครั้งหน้ารายการเจี๋ยโชว์เคสจะมีข่าวข่าวอะไรมาอัปเดตให้น้องๆอีกนั้น ต้องติดตามทางรายการเจี๋ยโชว์เคสค่ะ